สวัสดีครับ ออกมาโชว์ EP นี้ครับ เราจะมาแกะกล่อง GoPro 11 Black กันครับ อยู่ในมือเรียบร้อยนะครับ GoPro 11 Black ของเรานะครับ นี่ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทาง GoPro นะครับ ซึ่งตอนนี้ออกมาเป็นตัว 11 แล้วนะครับ ซึ่ง GoPro เนี่ยต้องบอกก่อนว่าออกมาทุกปีครับ ตัว 11 นี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาบอกว่าอัปเกรดเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ก็body ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ซื้อ GoPro มาหลายรุ่นแล้ว ทีเนี้ยตามมาทุกปีเหมือนกันนะครับ ส่วนปีนี้เนี่ยจะเป็นคิวของ 11 เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่ กล่อง GoPro นะครับทุกคนมันก็เหมือนเดิมนะ คือตั้งแต่ GoPro 9 มาถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยจะเป็นกล่องแบบนี้แล้วซึ่งดีมากๆอ่ะ ปกติคนใช้ GoPro เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องซื้อกล่องเพิ่มซื้ออะไรเพิ่มใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจาก GoPro 9 มาเนี่ยก็จะมีเคส soft case แบบนี้แถมมาให้เลยนะครับปั๊บเปิดมาโป๊ะโอ้โห GoPro 11 ครับ เราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาว่ากันนะ แล้วก็มีสายUSB Type C แบตเตอรี่นะเขาบอกอึดขึ้น ขายึดจับต่างๆนะครับ ก็สไตล์ GoPro หมดแล้ว แล้วก็คู่มือนะครับ ก็ประมาณนี้ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมตั้งแต่ GoPro 9 นะครับ ก็จะได้แบบนี้แหละ อ่ะ ว่ากันเรื่องแบตก่อนเลยนะครับ นี่ทุกคนดูนะ เขาบอกว่าเป็นแบตรุ่นใหม่ มันสามารถทนขึ้น หมายความว่าใช้ได้นานขึ้นนะครับ ถึง 38% GoPro Hero 11 Black ครับ GoPro 11 Black เหมือนเดิมนะ ถ้าพูดถึงภายนอกนะ ผมมองว่าเหมือนเดิมอะเหมือนตัว GoPro 10 เลยอะวัสดุทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง โลโก้สีฟ้า แล้วก็มีเขียนว่า 11 ตรงนี้ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดนะครับ ข้างนอกอาจจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ภายในเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปข้างในนะครับ ก็คือระบบเซ็นเซอร์ตัวใหม่ ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นการถ่ายภาพที่สัดส่วน 8:7 ที่ให้พื้นที่แนวตั้งมากขึ้นกว่าเดิม และสามารถนำไป crop ได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนอย่าง 16:9 นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานในยุคสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok ต่างๆนะครับ ก็จะนิยมเป็นแนวตั้งเนาะ ต่อไปนะครับที่ผมชอบในตัว 11 นี้นะครับ ก็คือรองรับการถ่ายระบบสี 10 บิตแล้วนะครับ ถ่ายด้วยความละเอียด 5.3 และ 4K นะครับ แล้วก็เพิ่มเลนส์สำหรับงานถ่ายมุมกว้าง ตอนแรกก็คิดว่าของ GoPro เนี่ยเป็นมุมกว้างแล้วนี่เพิ่มใหญ่ขึ้นไปอีก ต่อด้วย Hyper Smooth นะครับที่อัปเกรดนะครับจาก 4.0 ในตัว GoPro 10 นะครับเป็นเวอร์ชัน5.0 แล้ว Hyper Smooth ตัวเวอร์ชัน4.0 เนี่ยทำได้ดีอยู่มากๆอยู่แล้วนะครับ อัปเกรดเป็น 5.0 ให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ GoPro นี่เขาแบบว่าขึ้นชื่อเรื่องพวก Hyper Smooth พวกกันสั่นมากจริงๆนะครับ ตัวต่อไปที่มีการอัปเกรดนะครับ Horizon Lock โอ้โห ไม่ต้องใช้เลนส์ mod แล้วนะครับทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้โหมดนี้ปั๊บหมุนกล้องได้ 360 องศานะครับเขาจะรักษาระดับเส้นขอบฟ้าไว้คงที่ เรามาว่ากันต่อด้วยเรื่อง Time Lapse นะครับ เพิ่มมาทั้งหมด 3 โหมดนะครับ มีถ่ายดาวกลางคืน ถ่ายที่เป็นแบบว่า Speed Shutter ต่ำๆนะ ที่คนชอบวาดเป็นเส้นๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ GoPro นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ่ายได้สูงสุด 5.3K 60 เฟรม per sec สรุปนะครับ GoPro Hero 11 Black ก็มีฟังก์ชันตามที่อธิบายไปคร่าวๆนะ เราก็เป็นแฟนคลับ GoPro อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเขาจะออกตัวไหนมาเราก็ซื้อมาเล่นนะครับ และที่สำคัญนะครับ GoPro เนี่ยถ่ายได้แบบสนุกมากนะครับ กล้อง Action Cam ที่ใช้งานง่ายนะครับ สาวกอย่างเราไม่พลาดแน่นอนนะครับ ถือว่าใช้งานจริงนะ ผมเป็นคนใช้ GoPro เป็นหลัก ตัวเก่าสำหรับผมก็เพียงพออยู่แล้วนะ แต่มันเพิ่มฟังก์ชันมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ แต่พอรวมๆกันแล้วเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมก็ซื้อมาลองเล่นกันได้นะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ